งวดอยู่
บ่ สามคนแล้วมันบ่
สามงวดแล้วงวด
เอาพ่อศักดิ์พ่อศักดิ์หวัดดีก่อนหวัดดีครับผม
สวัสดี
หวัดดีครับโอ้ยหวัดดีแหม่คือยังบ่เต็มใจ
เอา
สวัสดีโอ้ย
หวัดดี เอฟ ซีแท้
ลูกหลานไหม
ปัน ปันปัน
หือ
สวัสดีไปโรงเรียน
ว่าไหวคู่เนาะ
อ่า
ไปไปโรงเรียนไหมได้น้ำหลาน ครับสวัสดีพ่อ
อืม
โอ
สวัสดี้ว้า
พระเจ้าสันติ
เออเฮ็ดจังซี่ โอ้ยเห็นหลาน
งวดที่แล้วฝันว่าเขาคุ้ยให้ว่าแม่นบ่
บ่ฝันว่าคุ้ยส้นกัน
อืม
เอาค่อยค่อยชวนกัน
ฝันว่าคุ้ยส่วนกัน
ค่อยชวนกันวันนี้
ฝันว่าคุ้ยส้นกันย่ายตีซีซีย่ายอันย่ายหนึ่ง
โอ้
ย่ายหนึ่งกับย่ายสองตีซีซี
ก็ ก็เจ้าตีคุ้ยเป็นสีเนาะ
ยายยายหนึ่งตีไปซีซียายสองก็ตีซีซี
เอ อย่ายตีสองกับคุ้ยส้นกันคุ้ยกับขาซีขากับเป็นซีซีว่าซั่น
บ่แม่นบ่
โอ้อ้าวบ่ว่าเด้เนาะ
ซีดับในหนังสือซีดับหรอก งวดก้อนนี่ก็ฝันว่า อันอันอันเอาแกะไปใส่รถ โอ้ใส่อันใส่เกียน
ครับผม
โอ้ตื่นมาเรียกหาบบ่
เอาแกคืองัวเอาแกคืองัวเดี๋ยวนี้
เอาแกะมันบ่งัวบ่มีแล้วเขาเลี้ยงแกะเราคู่มือนี่
อืม
เอาแกะไปใส่เกียนไหม
บ่
มันสิเป็นเลขหาบบ่หาบอีหลีงวดน่ะเจ็ดสองเจ็ดนั่นเด็
เจ็ดสองเจ็ด
หาบอาญะเลย
งวดพวกนึงก็มัน งวดไอ้ควายส้นกัน
บ่
กล้วยส้นกัน
สี่สี่
ซีซี
ก็ก็เจ้าก็เจ้าก็
งวดนี้งวดนี้มันมันคือว่าพอสักงวดนี้ฟัน
บ่บ่ฟันมาตรงมาเตียงฟันว่าลงน้ำมาเตียง
เอาคือวางสั่น
ฝันมาตวงได้ฝันว่าได้ลงน้ำ
เอาแก้แก้ความฝันให้พี่น้องที่ฟังนำเนี่ย
บ่อยากเว้าที่เพิ่นดับ
ว่า
เพิ่นบ่อยากเว้าเพิ่นดับหนึ่งเพิ่นฝันว่าได้ลงน้ำแม่นบ่
โอ้
หนึ่ง ฝันว่าลงน้ำบ่บ่บ่เอามาบ่เอามาดอกมันฝันบ่นั่น
มันบ่เข้ากับเลขเพิ่น
โอ้มาขอกับเลขพอสัก
มันบ่เขาโย
เข้าจังไดพอ
เขามันก็ดับมันเด้
เข้าจังไดพอสักดับหนึ่ง
อืมมันดับ เดี๋ยวให้ดู
เอาเอาพอสักให้โค้งสุดท้ายแล้วบ่
ให้แล้ว
ให้แล้วเบิดแห้งหรอพ่อเพชร
ให้แล้วบ่แล้ว
พ่อเพชรพ่อเพชรเอาไปเบิดหรอ
โอ้ยจะได้ผมสิได้ละหมู่หั่นนี่
บ่ได้แล้วมันบ่ยั่งเลย
มันเบิดแล้วเนาะบ่ยังเนาะ
นั่นหมดล่ะเอามาหมดแล้วเด้
ไปเบิดแล้ว
แค่นี้
แต่ตองวดก็เอามาแน่แล้วมาเอาโค้งสุดท้ายมันก็หางบ่ยั่งแล้ว
บ่แล้วไปเกี่ยว
เอาไปเบิดแล้วเนาะโอ้ยจงไว้ให้จักหน่อยนี่
เอามาหมดล่ะ
ไปเกี่ยวไปไว้ป่านนั้นเนาะคนนึงมาเอาเบิดแล้วก็เบิดจนจบ
เอาจงไว้จักตัวก็ยังดีเด้งวด
บ่ยั่งบ่ยั่งแม่
เออ เริ่มถามความฝันฝันว่าได้ลงน้ำ สิบ่เก้าหนึ่งบ่พ่อศักดิ์ ผู้เฒ่าก็เก้า น้ำก็หนึ่ง ฮะ
เก้าหนึ่งก็
ก็เจ้าตีให้ไปได้เว้าสู่ผู้ใดฟังไปนี่
คือ ไปสิมาตีแต่ย่ายละขอนใส่
โอ้ย
สิตีไปสิมาตีได้
ให้ไปกอด
เอาบัด
ย่ายขอนใส่
แซวติ
เอาบัดบัดกล้วยส้นกันก็เจ้าคือยังตีเป็นซีซี
เออก็
บัดงวดนี้ก็เจ้าตีได้ตัวใด
งานแมน พระเจ้า ถ้าได้แก่สู้พระเจ้าฟังอย่างพระเจ้าขอนใส่ ฝันแต่ตีให้ซีซีพระเจ้าก็ก็ว่าบ่เอา
อืม
มันดับมันดับซีงวนน่ะก็ได้
ครับดาวสี่ที
ดับซี
ก็เจ้าตีให้ซีซีพอสักบ่เอาเพราะเพราะว่างวดที่แล้วพ่อศักดิ์ดับซีดิ
อ่า ซีตัวในหนังสือพอเพชร
ดับซี
ซี ดับบนเ
ว่า
ดับซีบน
จ็ดดับล่าง
รับสี่บนมาเฉย
เออ ล่างอยู่
มามาสองคุณกอดข้อกันมาพร้อมซี
สองกอดพ่อ
<laughs> กอดคอกันมาผม
งวดที่แล้วพ่อศักดิ์ดับซี
เอ้าอันนี้คือหลายเท่าไหร่
หลายกับแต่ละสูตรนี่นี่
มีอย่างสูตร
ดูดูให้ดีๆตา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสูตรบ่
งวดนี้
ที่บอมันสิบสูตรนี่งวดที่สิบ
งวดที่สิบ
โอ้
โอ้งวดที่สิบ
นี่สิบเป็นสิบเบิ้งเบิ้งหลักสิบสองตัวนั่น
ครับผม
ดูให้ดีๆมีหกเจ็ดเก้า ออกยัง หลักสิบ
เจ็ดแปด
บาทนี้หลักหน่วยสองตัว
หกแปด หกกับแปดมาที่แปด
มีหกกับแปดมันออกเจ็ดแปด
ครับมาที่แปด
เบิ้งก้มก้มเบิ้งมันยังเห็นเด้อจุดไว้น่ะ ศูนย์เจ็ด
ไม่จดหรอก
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหลักสิบ
ว่าให้พี่รองเอฟ ซี ฟังหมด
หลักสิบศูนย์หนึ่งเจ็ด
ให้เพิ่นเขียนให้นะ
ครับผม
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหลักหน่วยสองตัว
ครับ
ออกหนึ่งสอง บาดนี้หลักสิบสองตัวศูนย์กับแปดศูนย์มาหลักหน่วย
ครับ
หน่วยสองหน่วย
อืม ครับ
หน่วยสองหน่วยสองหมาก
ท้องหมาก
เออก็ออก ศูนย์สอง บาดนี้หลักสิบสามสามตัว สามสี่หก หลักหน่วยตัวเดียว
โอ้ย
หก
สามารถบ่
เอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอาไป้เบิ่งซั่น
ครับผมโอ
เอฟ ซี สิเห็นนำบ่
บ่บ่เราให้
เราให้ฟังเพราะว่าเพิ่นเอาไปเบิดแล้วเนี่ย
เก้าแปดฟัง เออไปเบิดแม่งเรา
อืมเดี๋ยวจะ
ของเก่าของเก่า
เดี๋ยวจะเก้าแปดผู้เดียว
ต่อมาสามสี่ห้าหลักสิบ หลักหน่วยศูนย์กับหนึ่ง
ครับมาจาก
ออกห้าหนึ่ง
ครับอืม
ต่อมา ต่อไป ศูนย์งวดนี่สี่ต่อหลักสิบ
ครับ
ศูนย์สองแปดเก้า
อืม
หลักหน่วยสองตัวคือเก่า
ครับ
ศูนย์กับเจ็ดออกเก้าศูนย์
มาเก้าศูนย์
สามตัวหลักสิบ เอา มันมีสามตัวห้า <coughs> แปดเก้า หลักหน่วยเจ็ดกับแปด
มาที่เจ็ด
มาที่เจ็ดออก เก้าเจ็ด
ครับผม
หลักหน่วยสองโอ้สามตัวโอ้หลักสิบสามตัวหลักหน่วยสองตัว
ครับ
ห้าเจ็ด อันนี้หลักหน่วยหลักสิบสามตัว เอาเออเออสามตัวหลักหน่วยตัวเดียว
แล้ว สามตัว เหลือตัวเดียวที่สี่คือเข้าที่สี่สี่
อุสามเออหลักหน่วยสองเออ หลักหน่วยสองสองตัวหลัก
เข้าซีซีได้เพิ่นดับซี
ที่เบิ่งในบัตรนี่
อ้าวยังเกี่ยวอีกอยู่ว่ามัน
เฮ้ยเอฟ ซี บ่เห็นได้ยินแต่เสียงว่าซั่น
ว่ามันเบิดว่ามันเบิดแพงอะไรล่ะนี่
ห้อยระวันเบิดเลยเลี้ยวให้เก้าแปด
มันเบิดแล้ว
อัน
เดี๋ยวพ่อก็แปดผู้เดียวได้มาท่านใดครับผม
โอ้ยว่าสิ อันว่าสิถามอันว่าสิถามพ่อศักดิ์ดับตัวใด
อาจจะฟ้าดับ จะฟ้าดับ
บ่อันสิซื้อลอตเตอรี่นี่ลอตเตอรี่ก็มาแล้วนี่นะ พ่อศักดิ์ดับตัวใดนี่นี่ลอตเตอรี่เห็นบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
พี่น้องเห็นบ่ลอตเตอรี่ก็มาแล้วนี่
หนึ่ง สอง
สิถามพ่อศักดิ์ดับตัวใดสิซื้อตัวนั้นเลยล่ะ
สามหลักสิบ หลักสิบนี่นี่สิบบน
ครับ
ตัดตัด หลักหน่วย สี่เจ็ด หน่วยบน เด่นบน
ครับเด่นบน
สามสี่ สามเจ็ด
ครับผม
สามสี่สามเจ็ด
โอ้โหสามเจ็ด
บน บนเน้นสามเจ็ด ใส่โลโก้แล้ว
เอาแตะบนอย่างเดียวพ่อศักดิ์ เอาล่างให้พี่น้องที่เทียมเนี้ย
ฮะ
สามสี่สามเจ็ดเอาสีแดงเลยพ่อศักดิ์
ล่างน้ำเนี้ย ล่าง
ยังเห็นดี
ฮะ
เออบนสองโคสามสี่สามเจ็ดวันนี้ล่างวันพี่น้องที่
เออแดงแดงอยู่ เจอได้
สามหก
สามหก
มันกลับไปพร้อม
ครับผมกลับไปพร้อม
มีงวดนี้แหละเพิ่นกลับในตัว
โอ้งวดนี้พ่อศักดิ์กลับเว้ย
อืม เลขสองตัวมัน
เอองวดนี้กลับพร้อม
มันหน่อยครับพวด
ครับผมว่าก็ได้
เลยกลับให้
ว่า
บ่กล้าประมาท
เนาะ
ครับ
เหรียญได้เหรียญได้อ่ามันสองตัวมันกลับมันจังเป็นสี่
มันสองตัวได้กลับให้ ครับ นักเท่ากันเล่นบ่ล่าง
อันนี้บ่ได้กลับบ่ได้กลับ
บนนี่บ่ได้กลับ
บ่กลับถือว่าผิด
ครับผม
ขั้นกลับถือว่าผิดเลย
เข้าตัวกลับถือว่าผิด
เออ ตัดไปแล้วสองตัวนี่สองตัวตัด
ครับ ตัดครับผม
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เหลือเม็ดเดียวคือสาม
นี่เม็ดเดียวตัวนี้คือแม่น
อันนั้นเลขวิ่งเพิ่นบนวิ่งสาม
ครับ
เลขวิ่งเพิ่นตัวน่ะ
เออตัวนี้ บัวแมนเหล็กวิ่งพี่เด็วิ่ง วิ่งล่างสาม
นั่นดิ
ตัว สามตัวเดียว โมสามตัว
แค่ว่า
เดียวเดียว
ชน ชนสามบนสามล่างตัวนี้
แมนแมน
สามบนสามล่างเลยพี่น้องที่เลขเด่นนะครับเลข
ไปทั้งล่างทั้งบน
เอา
วิ่ง
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขอรอซื้อดิ
เอาคือบ่หมุนไปเอา
เอ็กโครอซื้อบ่
พี่พี่
บอกโอ้ยตำราของ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
มันจะซ้ำกันนี่แหละพี่
ครับผม
<coughs> แต่ว่าตัวนี้สองตัวสามตัวบ่มีจักเดียวนี่
ของพ่อศักดิ์นี่
ครับผม
ตัวเดียวสองตัวตัวเดียวกันยังกล้ามา บ่แม่นคุยเดี๋ยวที่เฮ็ดให้เบิ่งงวด
อืม
บน
ครับผม
แต่ว่ามัน
บนสามสี่สามเจ็ดเน้นสามเจ็ดตัวเดียว
เฮ็ดก่อนออก
พี่น้องท่านใดมัก
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ตัวเดียวก็คือสามเจ็ด พ่อศักดิ์จัดให้แล้วเอาเข่งจริงเลย บนเม็ดเดียว
แต่ว่ามัน
ส่วนล่างก็สามหกหกสามเก้าสามสามเก้าแคปหน้าจอได้ครับหมุนนี้อีกแล้ว
มัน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  มันก็มีอยู่นี่แหละนี่มันก็มีอยู่นี่แหละนี่ทางตัด
อ่า เอาพี่น้องแคปหน้าจอละเพิ่นหมุนนี้อีกละ
นี่มันก็มีนี่
เด่นเล่นบ่สามนี่
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดก็มีอยู่แต่ว่า
เออหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดก็มี
มีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดก็มีเพิ่นตัด
มีมีมีหางตัด
บ่ตัดจังไดเนาะเอาบัดนี้
เอาไปเอาไป เอฟ ซี เพิ่นบางน้ำแน่เก้าแปดนั่นเดี๋ยว เอฟ ซี บ่เห็นน้ำ
เอา ที่แคปหน้าจอกันไว้นะครับผม
มีอยู่เท่านั้นเท่านั้น
โค้งสุดท้ายของพ่อศักดิ์ แอดเป็นลูกไส้ลามูพึ่งขึ้นมานะครับ พ่อศักดิ์เน้นให้เม็ดเดียวคือสามเจ็ดแคนๆกันเลย นะครับส่วนเลขล่าง สามหกหกสามเพิ่นกลับให้พร้อมเพิ่นว่ามันหน่อยตัวได้กลับให้เป็นสี่คู่ นะครับ สามหกหกสามสามเก้าเก้าสามนะครับหายิบสลากกินแบ่งได้นะครับผม
เออพ่อลืมขึ้นพ่อ
ถ้าซื้อว่าท่านกะ <coughs> ใต้น้ำก็ได้พี่น้องเอฟ
พ่อมานำบ่อัน
ซี เนาะครับมาใ
เลขนะ
จังโว้ยซื้อ
ต้น้ำกันมานะครับ
พ่อศักดิ์ดับตัวใดบาดนี่ เอาบอกว่าคักด้วยบาดนี่
ศูนย์หนึ่งสองดับดับหลักสิบบน
เอาตัวเดียวแขนๆดูอันกระบนดับหนึ่งกันบ่
เอาดับว่าดับเลย
เอาดับทั้งสามตัวศูนย์หนึ่งสอง ดับหลักสิบสิมาดับยังตัวเดียวนึง
เอาพี่ เอาพี่น้องฟังเอาเด้อพ่อศักดิ์
โอ้ย
งวดที่แล้วดับสี่กับมาสี่สี่
ดับสี่ก็ดับหนังสือเจ้าของบ่แม่นบ่
งวดนี้งวดนี้พ่อศักดิ์ <laughs> งวดนี้พ่อศักดิ์ดับ
บ่แม่นดับอยู่ในนี่เด้อ
ศูนย์หนึ่ง งวดนี้พ่อศักดิ์ดับศูนย์หนึ่งสองเด้อ
อืม
งวดนี้พ่อศักดิ์ดับศูนย์หนึ่งสอง
เออดับ ดับหลักสิบมาหน่วยได้ ดับหลักสิบ
พ่ออันพ่อศักดิ์ดับตัวใดซื้อตัวนั้นเด้อพี่น้อง
อย่าไปคิด อย่าคิดอย่าคิด
นี่
อย่าคิด
พ่อศักดิ์ดับตัวใดอันมาตัวนั้นมาเบิง
คิดอย่าคิด
อันอันบ่ได้ตัวพี่น้องพร้อมนี่ซื้อเนี่ยเห็นบ่นี่
นี่เด้นี่เด้
นี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่เห็นบ่นี่
โอ้ตัวนี้
มาเบิงเลขพ่อศักดิ์ดับบาดนี่ซื้อพร้อม โอ้ยซื้อพร้อม
อย่าคิด
พี่น้องฟังให้ดีแล้วพ่อศักดิ์ดับตัวใดมาตัวนั้น
อย่าคิดอย่าคิด
นี่
เราดับตัวใดเราก็ซื้อตัวนั้นแหละ
มันเสียเงิน
โอ้ยพ่อศักดิ์ดับตัวใดซื้อตัวนั้นนี่
แต่ตัวแล้วเราก็ซื้อแล้ว
มาดูมาดูดูตามสูตร
นี่เบื้องโลดนี่เอาแล้วนี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่
หนึ่ง
ซื้อติดหนึ่งเลยพ่อศักดิ์ดับตัวใด
สามสี่อย่าคิดอย่า
แต่ที่เวียดนะ
เอ้า
คิด
อันพ่อศักดิ์ซื้อเลขอันอ้วนพ่อซื้อเลขดับพ่อศักดิ์ซื้อหนึ่งหนึ่งบ่หนึ่งสามตัวบ่
บอลหนึ่งสองตัว
หนึ่งสองตัวหนึ่งบ่
ตัวไทย
อย่า
นั่นเห็นบ่
เฮ็ด
เจ้านี่เดียวว่าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งได้พ่อเพิ่นเอาละนี่หนึ่งหนึ่งนี่
เอาแล้วบ่
นี่พ่อเพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นเอาละหนึ่งหนึ่งพ่อศักดิ์ดับตัวใดซื้อตัวนั่นไว้
นี่ใบเดียวเอาน้องคนจะหมุน
กัน
เออมันมีใบเดียว
ขี่รถเข้าไปในบ้าน
เลขดับผู้สาวกันมีหนึ่งศูนย์นะอยู่หันนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
นี่แม่นเบิดเนาะ
ขี่รถเข้าไปในบ้านพ่อใหญ่
นั่นพ่อเพิ่นซื้อเพิ่นบ่ได้เว้าเล่นเนี่ยน่ะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เลขดับตัวใดบ่บ่บอกหัวดอกมัน
พ่อ พ่อศักดิ์ดับ อันพ่อศักดิ์ดับตัวใดพ่อศักดิ์ดับตัวใดซื้อตัวนั้นรวด
ตัวไหนสิร้อยจะ
ไม่ใช่ดับตัวไหน
อ่า
โอ้ย
อ่า
ดับมึงได้พ่อ
เอาไปแต่ซื้อสู้รถซะผู้กินสู้รถนั่น
เดือนหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามเลขดับเรา
นั่นเห็นบ่เพิ่นว่าไว้ซื้อสุรส
จักละ
นั่นเห็นบ่พ่อเพิ่นซื้ออีหลีได้บ่ได้เว้าเล่นพ่อศักดิ์ดับตัวใดซื้อตัวนั้น
วันเราซื้อมาเต็มมือแรกกูได้นะใบหนึ่ง
เออแล้วซื้อแต่โดนแล้ว อย่าคิดอย่าคิด
เอามันมานิ่งๆปังๆกัน
อย่าคิดจะทำ
บ่แล้วก็ยิ้มเนี่ยป่านนี้ภาษา